แจ้งเตือนเมื่อวาน โอ้ย เออไป ทั้งวัน นองเลย น้ำนองเต็มตลิ่ง อู้ ไหลแรงเลยทีเนี้ย เดินไปไม่ได้ตรงนั้นอะ นอง ช้ำแฉะมาก โอ้ล้นอีกแล้ว แต่ก็ไม่เท่าวันแรก ไม่ ไม่เท่ารอบแรก ล็อกอะไรถอดไม่ได้
จะลงน้อย
ต่อให้มันเท่ากันหรือว่ามันใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ มันต่ำเนี่ยนะคิดไว้ว่าจะใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอันนี้ขึ้นมาจะตัด ถ้าใส่เลยแล้วมันกิน หลอดไฟ ตรงยัง ตรงยัง ตรงแล้วล่ะ ตรงไหมมองทางนู้นเนี่ยตรงไหม
เอาอะไรให้มันตรงเอา เอาไอ้นั่นอะ
อ่ะตรงเนี้ย
ตรง
ได้
คุณเปิดอันนั้นหรือยัง ทำไมคุณไปเปิดอันนี้อันนั้นน่ะคุณถึงไหม ไอ้สวงสวิตช์มันไหม
หมดแล้ว
เสาไม้สัก
ธรรมดานะเนี่ย เอาไม่ตัดนะเนี่ย โอ้ ยอด
นี่ไง เนี่ย เนี่ยมันร่วง ฝนมันตกใส่แล้ว มันอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นที่มันตึ้มอ่ะ นี่ ตรงนี้ นี่ มันฝนมันตกใส่แล้ว นี่ นี่รังมัน นี่ บักใหญ่ อุ้ย ปึ๊บ นี่ อันนี้ใช่ไหมที่เขา คนแก่เขาชอบเอาไปประดับบ้าน นี่ ตัวบักใหญ่ ดิ มันก็สวยของมันอะ เหลือตัวท้ายตัวนู้นอะ พึบ อือหือ อือหือ อืม หนักหนักหนัก ตัดเป็นท่อนๆไว้ ไปได้สี่ท่อน มันหนัก มันจะไอ้นี่นี่ เออ เนี่ย ไอ้หมอกไอ้หมอกก็มายืนดู มองมาเย็นดู โอ้เพื่อนเอาไปได้แค่สิรอบละสี่ท่อนละมั้งเพราะว่ามันมันหนัก แก เอาขึ้นแกก็สายที่ เดี๋ยวนะ ทำไมทำไมเยอะจังเลยนั่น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 โอ้โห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  the gang the gang the gang เจอแล้วเจอแล้ว the gang เอาไอตัวนี้ยังไม่รู้ตัวอีก โอ้โห นั่นไงนั่นไง นั่นไงสนุกสนานเฮฮาปาจิโกะมากเออ เออเฮ้อ บ้านเราจะต้องมีค้างคาวไว้ให้ลูกค้าดู อุ้ยท้องฟ้าสีชมพูสวยจังเลย
แสงตรงนู้นอ่ะ
สวยมากเลย มีค้างคาวด้วย โอ้โห สวยอ่ะ อือหือ อืมได้ไงค้างคาว ถ่ายไม่ทัน
บินไปแล้วงั้นนี่มาแล้ว
อ๋อ เออนี่นี่นี่
น่ะ
อุ้ย
น่ะน่ะ
ตัวใหญ่จัง อุ้ยเยอะด้วย แล้วเพิ่งเห็นนะมาอยู่ตั้งนาน
ไม่ใช่ไอ้พังบ้านไปเลยไปหรอ
ไม่รู้
อยู่โล่งก็เลยเห็น ดิงก็อยู่ทุกวันน่ะแหละ
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วอะ โหตัวยังใหญ่ มันบินไปบินมาอยู่เนี่ย
ติดหมดทุกหลอดแล้ว
อยู่นู่นยังมีถ้ำค้างคาวนะอันนี้มันไม่มีถ้ำมันอยู่ยังไง
อยู่ตามใบไม้อะนะ
บินไปบินมา บินใกล้คนด้วยนะ น่ะ โอ้โห บินปันนกเลย
อืม
แต่มันออกมาตอนนี้อ่ะเหมือนตอนที่เราไปดูค้างคาวที่ ภูผาม่านอ่ะแล้วมันออกมาช่วงเนี้ยใช่ไหม แล้วแต่วันอ่ะ
ออกมามืด
นั่นไงเต็มเลย โอ้โหหลายตัวเลยอ่ะ แม่มีค้างคาวพ่อแม่
ข้างคาวน่ะ
มันเก็ตเก็ตเก็ตปูว่าอุ้ยเหมือนค้างคาวเลยสนุกปูจำเสียงบินได้เพราะว่าปูไปเบิ้ง
บินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว
ไปเบิ้งนั่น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 น่ะค้างคาว มันเก็ตเก็ตเก็ตนี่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 
นี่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 โอ้โห
อุ้ย สวยเลย โอ้มันบินรอบอ่ะ อันนั้นนก ก็ขึ้นที่เดิม แก่นะ อุ้ย โอ้มันจะขึ้นอีกตั้งเยอะแล้วเนี่ย
เต็มเลยเนี่ย
ที่เดิมเลยเนี่ย
ออกเยอะจัง
เห็ดกระด้างอะ พระอาทิตย์ส่องแสง ที่สาม มันก็แห้งแดงเลยทีเนี้ย เป็นแบบนี้แหละ นี่ อุ้ยแต่มันก็ไม่ได้แก่มาก ก็ยังอ่อนอยู่หนึ่งเนี่ยนะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า <laughs> อยู่จุเนี่ยเก้าดอกเลยนะ บักย้ายเลย เก้าดอก นี่สามดอก สามสี่ดอกเป็นดอกแฝด อุ้ยแม่เจ้า นี่ก็จะพามาดู น้ำไหล น้ำไหล ที่ อาจจะรกๆหน่อยไม่หน่อยเลย รกเยอะเลยแหละ แต่ว่ามันชอบชอบบรรยากาศ แห่งการ แห่ รกมาก สภาพดูสภาพตอนนี้ปีนี้ไปก่อนนะ ปีหน้าหวังว่า จะดีกว่านี้ <laughs> แต่ว่ามันมีเสียงลำธารอะเสียงน้ำไหลอะชอบมากเลยอะ ชอบแบบเนี้ย ถ้าฟังเสียงดีๆนะก็จะเป็นเสียง เนี่ย เสียงน้ำไหลแบบเนี้ย ตอนนี้จะรกมากเลยนะ ใช่รกน้อยๆโอ้ย ไหลไปแบบนี้มันธรรมชาติอะเนาะ หนองคลองหลวง พาฟังเสียงลำธารน้ำไหล มันน้ำพุทับลาวเลยอะ <laughs> มโนอีกอะ น่ะมันก็จะไปแบบนั้นอะ เนี่ย คนมา เขาเรียกแหนแหนใช่ไหม แหนเนี่ยมันคือตัวเวลาที่ยายไปไป ไปไปเอาสวิงหาปลาเนี่ยไอตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไร
เนี้ย
แมงดา
ฮะ
ก็แมงดาน่ะ
บ้า แมงดาเลย จริงเหรออีตัวเนี้ย
เออแมงดาเปล่า
เออเออเออมันทำไมสู้ล่ะ
แมงดามั้ง
มันทำไมสู้ล่ะไอตัวที่มันบุดบุดอยู่ตรงเนี้ยมันคือมันคือไอตัวนี้คือไอลูกออส ลูกออสไหมมันคือเนี่ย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 มันตึ๊ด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 
แมงดานะเนี่ย
แดงดาเหรอ
แมงดา
ทำไมมันมีแมงดาล่ะ
มันเกิดมันก็มีทุกอย่างใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่แมงดาไหมผมถามผู้รู้ดิ
<laughs> แต่
ถามผู้รู้ดิ
เอ้ย มันใช่เหรอเหมือนแมงดาเหรอ
แมงดาเหรอวะ
แต่ที่แน่ๆไอตัวเนี้ยไอที่มันบุดบุดอยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ยที่เราเห็นบุดบุดอ่ะมันคือลูกออสเนี่ยมันว่ายน้ำอยู่ มันเห็นวิ่งวุดเข้าไปในนี้เลยเป็นลูกออส ลมพัดอ่ะ โอ้ ใบพัดอยู่ไทยวิววิว ฝนจะตกหรือเปล่า พระอาทิตย์ส่องแสง อ้าวมืดตึ๊ดเลยทีนี้ มาอีกทีมืดตึ๊ดเลย